ให้เราไปที่ Business Intelligence นะครับ คลิกครับ แล้วคลิกไปที่ระบบขาย วิเคราะห์การขาย จากนั้นให้เราไปเปลี่ยนวันที่ครับ เป็นวันที่ 1 เดือน 1 52 ครับ เปลี่ยนปีครับเป็น 52 กดโอเคครับ จากนั้นโปรแกรมก็รันให้เราโดยอัตโนมัติ แล้วก็คลิกไปที่มันจะมีไฟล์เด้งออกมาครับ เป็น BI นะ ให้เราคลิกไปที่นะ แล้วจากนั้นเราก็ ลากวันที่ออกครับ แล้วก็ชื่อย่อสินค้า แล้วก็มูลค่าหลังหักส่วนลดนะครับ ลากออกไปแล้ว ก็จะเหลือเดี๋ยวกดที่เมนูนะครับ กดที่แชท แล้วก็โชว์แชทครับ แล้วก็เปลี่ยนนะครับ กราฟยอดขายสินค้านะครับ ปี 2552 จากนั้นให้เราคลิกที่ Pie 3D Graph Pie 3D Graph ครับ เลือกชื่อสินค้า กดโอเค จากนั้นเราก็โชว์กราฟขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ปรับแต่งกราฟไปตรงคลิกตรงที่คุณสมบัติกราฟ ปรับแต่งค่า แล้วก็เปลี่ยนจาก none นะครับ เป็น all จากนั้นเราก็ได้กราฟที่มีมิติมากขึ้น แล้วก็ไปที่ชาร์ตครับ คลิกไปที่นี่ครับ export ครับ image แล้วก็ JPG ครับ เพื่อเป็นไฟล์ครับ งั้นเราก็เนี่ยครับ เซฟกราฟนี้ไว้ตรง document นะฮะ หรือตรงไหนก็ได้นะฮะ ผมเซฟที่ desktop กดเซฟครับ กด yes ครับ เนี่ยครับ มันก็จะได้ โชว์มาเป็นกราฟ จากนั้นเราก็กดออกครับ แล้วก็ เสร็จเรียบร้อยครับ